สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ผมก็จะไปนอกบ้านกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ไปดูหนังกับรุ่นพี่ที่ไอคอนสยามนะฮะก็ได้นัดกันว่าผมนัดกันประมาณเที่ยงสี่สิบห้านะก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงยี่สิบสามได้นะครับนะเพราะว่าเหลือยี่สิบนาทีนะผมต้องไปก่อนเวลาเพราะว่าผม เป็นคนตรงต่อเวลานะ ก็ไปดูหนังนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะถ้าเกิดรู้แล้วจะไปบอกกันอีกทีตอนไปถึงนะครับโอเค ไปกันเลยดีกว่า
Yeah, yeah, la, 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 la. Yeah, ooh, yeah. Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold tripping, maybe I'm sick of being teased. I just wanna be loved, yeah. Don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to me, no, no, don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, no. She moves like a dancing queen.
จ้าเอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับผม เป็นไงบ้าง
ใครวะเฮ้ยหาเรื่องเหรอผมรู้ดิข้าวข้าวอะไร
อ๋ออ๋อเจอกันจะต่อยกันแล้วเจอกันจะต่อยกันแล้ว
เอาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจานจานระวังเนี่ยแมวนั่นเนี่ยข่วนเล็บตายเลยนะเนี่ย
แล้วตอนนี้ มาถึงแล้วก็ไปไปดูเลิกดูหนังดิรออะไรอ่ะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนสิจานรีบไปนะผมยังไม่ได้กินเลยเนี่ยนู่นก็ยังไม่ได้กินอ่ะเนี่ยคนนู้นก็ยังไม่ได้กิน
อ๋อ เอาไปกินข้าวเลย
กินก่อนก็ได้นี่นี่นี่มีไส้กรอกเหลืออยู่เนี่ย
จะเก่าเหลืออยู่
อ้าวหมด <laughs> เหลืออยู่เห็นถือทำท่ามันเหลือนี่มันอาจจะยังไม่มีอะไรกินก็ ซื้อมาเผื่อไว้ให้น่ะ
ให้กูกินถั่ว
เอ้า
หัวก็แต่ก็ตบเนี่ย
มันอย่างน้อย
คืนอ่ะกูกินถั่วกูสำลักเลย
ไม่ ไม่ได้ปะไม่
เด็กหก
ไม่อย่างน้อยก็ไอไอเนี่ย
เด็กหก
ซื้อไว้ให้กินจะได้มีอะไรรองท้อง
พี่อุ้ยข้างหลังแล้วเด็กหก
เจ็ดหกอะไรได้ห้าไอ้แมนยูที่ศูนย์โอ้โห
เอางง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 สิไอ้
ลิเวอร์พูลได้แชมป์นี่
นี่
ลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ย
รอแชมป์มาสามสิบปีลองคิดดูนานขนาดไหนอะ
ใช่ แมนยูแม่งได้ศูนย์โอ้โห
พี่กั๊ก
จะลงก่อน
พี่กั๊ก
เคยเชียร์แมนยูนะตอนนี้เปลี่ยนมาเชียร์ลิเวอร์พูลแล้ว
ใช่
พี่กั๊กมีหนังอะไรให้ดูป่ะพี่วันเนี้ย หรือต้องกินข้าวเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปดู
ก็เลือกไปดูกันเลยขึ้นไปดูหนังดิ
งั้นขอกินข้าวก่อน
ไม่กินเลย
งั้นเรามากินข้าวก่อนแล้วค่อยถ่ายต่อเด้อ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปดูหนังชั้น
ขึ้นไปดู
ชั้นไหนอะฝั่งนู้นไปเลยพี่ ว่างจริงๆ เหมือนหล่ออะ
อุ้ยด่าเอง สาวเหมือน
ไอ้แต่ไอ้แต่นี่รู้อะไรไม่ได้เลย
หล่อแล้วก็เขินได้อะไรจะเกิด
ข้างบนสุดใช่ไหมพี่ บนสุดเนาะโรงหนังอะ
บนกระเป๋าวอจ๋า
ไม่บนสุดใช่ไหม
ฮะ
บนสุดใช่ไหมโรงหนังอะ
บนสุดเนี่ย ให้มันบนสุดแล้วเลย
น่าจะอย่างนั้นนะนะ
เนี่ยบนสุดที่จำได้
พี่วิ่งขึ้นไปเลยพี่เดินขึ้นไปเลย
นี่หรอ
โอ้ยเหนื่อย นั่นไงอยู่นั่น
เวลาย่อมมีจำกัด
ใช่เวลามีจำกัดอยู่แล้ว
คิดว่ามึงได้สัก
ไม่ต้องรีบอย่างเขานะไม่ต้องรีบอย่างเขา เฮ้ยนี่นี่นี่พีเดเตอร์
มีเตอร์เออแล้วไง
แกเขาเขาอยากต่อยกับคุณนะดูดิเขากำหมัดรอแล้วนะ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเอเตอร์โหดกว่า ที่ถังขยะพวก
ถังขยะเหรอ
นะ
หน้าลิฟต์นะหนึ่งอันที่เห็นน่ะ
เดี๋ยวเริ่มจาก
ใช่
ฮะ ไม่รู้ เดี๋ยวดูหนังอะไรเดี๋ยวก็บอกแล้วกันนะ เขาไม่ให้ถ่ายแน่นอนไปละ อ่ะโอเคเราก็มาอยู่ข้างนอกแล้วก็หลังจากที่ดูหนังเรื่อง The Fast ภาคเก้ามาก็เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ไปดูมานะว่ารู้สึกยังไงบ้างเริ่มจากพี่ปายก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นไงบ้างสำหรับการดู The Fast มา
จริงๆมันสนุกนะก็คือแบบนานแล้วเป็นปีอะเนาะที่ไม่ได้ก็เกือบหนึ่งปีกว่าๆแล้วที่ ปายไม่ได้ดูหนังที่โรงหนังเนาะตั้งแต่โควิดมามันสนุกนะแล้วก็มันโอ้โหแบบมันแบบทำให้เราแบบอยากหลุดเข้าไปในหนังเลยอะชอบเพราะว่ามันยังมีความเป็นแนวบู๊อยู่ด้วยอะแล้วปายก็เป็นคนชอบดูหนังแนวบู๊อยู่แล้วอะก็รู้สึกชอบชอบมาก ค่ะ
ครับอันนี้ก็สัมภาษณ์จากผู้ที่ไปดูมานะเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
หึ
เต็มสิบเต็มสิบ
เต็มสิบหรอก็ให้เก้าไปเลยดิ
ว้าว ส่วนตัวผมให้เจ็ด ฉากบางฉากก็สนุกดีนะแต่ผมอยากได้ฉากรถซิ่งมากกว่านะอ่ะโอเคเราก็เหลือบุคคลอีกหนึ่งคนนะที่ไปดู Fast ภาคเก้ามาก็อยากจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับการไปดู Fast เก้ามาครั้งนี้
ก็บางฉากก็ดูสนุกมันอยู่ แต่ว่า ก็เรื่องครอบครัวก็ <chuckles> ยังเฉยๆอยู่ บางฉากก็โอ้โฮ อ่า บางฉากก็แค่นั้น เอ่อ อันนี้ ขับรถไล่ล่า สนุกตรงนั้นแหละ แต่ว่า ก็เฉยๆแหละ ถ้าให้เต็มสิบก็เจ็ดอะ
เต็มสิบให้เจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ อ่า เราจะได้รู้ว่า คำว่าครอบครัวมีแค่ห้าคำ ครอบครัว ครอบครัว ครอบครัว
โอเคผมก็ขอบคุณสำหรับบุคคลที่สัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะก็ เอาไว้เจอกันใหม่พัฒหน้าแล้วกันนะก็วันนี้ก็สนุกมากๆพอแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม